สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมโอ๊ตกุลชาติหรูวัฒนะครับกับรายการ Motorsport Thailand รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกทุกวงการของ Motorsport เมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นสาย drag สาย drift หรือว่าสาย circuit และตอนนี้ครับผมอยู่ที่วัชระยนต์ครับแถวบางคูวัดปทุมธานีครับหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ นี่ก็หน้าตาเหมือนอู่ซ่อมรถปกติทั่วไป แต่จริงๆแล้วถ้าใครได้เห็นรถคันหนึ่งที่สวยมากๆ โชว์อยู่ในงาน Connection ที่นี่ครับก็คือที่เก็บรถของสำนักแห่งนี้ นอกเหนือจากตัวอู่หรือว่าตัว shop ที่ตั้งอยู่บริเวณศรีสมานครับ ตรงนี้คือที่เก็บรถของเขา นั่นก็คือสำนักใจกล้าจูนิ่งช็อปครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมมานั่งอยู่กับเจ้าสำนักใจกล้าจูนนิ่งแล้ว สวัสดีครับพี่เล็กครับ
ครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับ
รบกวนพี่เล็กแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ฮะก็พิภพวัชระพานุกรหรือในวงการเรียกเล็กใจกล้านะครับ
เล็กใจกล้า อันนี้ชื่อนี้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอะไรครับเนี่ยใจกล้า
ฮะ จริงๆมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่ามันก็มาคล้องจองกับภาษาไทยใจกล้าก็เลยใช้ชื่อนี้เลยทำอู่เลยครับ
นะฮะ
เริ่มแรกเลยอะผมเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นผมยังภาษาญี่ปุ่นยังไม่ได้ผมก็พกดิกชันนารีเล่มเนี้ยของสถาบันใจกล้าไปเพราะเราพูดไม่เป็นใช่ใช่
แล้วตมเห็น ซึ่งตมเขารู้จักอยู่แล้วใจกล้า
เขารู้จักอยู่แล้วครับเขาก็เลยถามเขาก็เลยโดโซเลยครับเชิญเชิญเชิญ
ก็เลยถาม บายเลยครับ โดนสอนเลยเข้าได้สบายมาก
อ่า ผมก็เลยติดใจเลยครับใช้ชื่อนี้มาตลอดก็เลย
และ
หลังจากนั้นก็เลยทำเซียงกงเองคือ
ครับ
นำเข้าอะไรเองผมก็เลยใช้ชื่อเป็นใจกล้ามอเตอร์อิมพอร์ต
ใจกล้ามอเตอร์อิมพอร์ตแล้วมันมาพ้องเสียงไทยด้วยนะ
ใช่ครับ
ว่าใจกล้า
ใจกล้าใจกล้า
ครับทำเชียงกงกี่ปี
ก็ ร่วม10 ปีครับ10 ปี
แล้วถึงเปิดเป็นอู่
ใช่ใช่ใช่ก็ก่อนหน้าเนี้ย คืออยากได้ i7 อยู่แล้วครับ
เป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว
ส่วนตัวใช่ชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้วฮะ
ครับกลายเป็นว่า
ฮะ
ในอู่มีแต่
iX7
iX7
ใช่ครับ
เพราะเราชอบอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราทำเรียกว่าหรือมันจนเป็น expert จะเรียกอย่างนั้นได้ไหม
ก็ น็อตทุกตัวผมรู้หมดว่าอยู่ตรงไหนใช่ผมรู้หมด
แล้ว ของเราเนี่ย
ฮะ
คอนเซ็ปต์ในการทำรถกับใจกล้า
ครับ ครับเริ่มเท้าความไปเรื่องของการพังที่มีปัญหาบ่อยๆนะฮะย้อนไปก็น่าจะต้องมี20ปีที่ผมเคยได้ยินมา
ครับ ครับ
นั่นแหละฮะก็เรื่องเทคโนโลยีต่างๆก็แต่ก่อนสมัยก่อนยังไม่มีกล่องที่สามารถจูนได้ก็เป็นกล่องโมลอม
20 กว่าปีที่แล้วก็ไปเชียงกงเจอกล่อง
ฮะ ฮะ กล่องลอม
FD3S
ฮะ
แต่ไม่รู้หรอกว่าในนั้นน่ะมันทำ
ใช่
ROM สำหรับหัวฉีดเท่าไหร่
อ่าใช่
เทอร์โบ boost เท่าไหร่แต่คนไทยก็ใส่ไปก่อน
อืมใช่ เออะกล่องโม
ถือว่ากล่องซิ่งแล้ว
ใส่เลยอะไรเงี้ย
ครับ
AF ก็ไม่ได้น้ำมันก็ไม่ได้
อื มอืม
ทุกอย่างไม่สอดคล้องเกวัตก็ไม่มีนู่นนี่นั่นก็พัง
อืม
ฮะ
ก็เลยกลายเป็นการสร้างความเชื่อเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล่อง
ใช่
control ที่จะมา
ฮะ
เขาเรียกว่ามาปรุงอาหารส่วนผสมน้ำมันอากาศมันไม่
ฮะ ใช่
match กับรถที่เราทำ
ใช่ ใช่
มันก็เลยหนึ่งกินน้ำมัน
ใช่
สองพังง่ายเนื่องจากน้ำมันถ้าน้ำมันน้อยไฟแก่อะไรเงี้ยเครื่องยนต์มันก็มีปัญหาอ๋อมันก็เลยเป็นความเชื่อตรงนั้น
ใช่ครับ ครับ ใช่ไอ้เรื่ องกินน้ำมันเนี่ยอย่าง RX-7 เนี่ยมันค่อนข้างจะมี vacuum กับเซ็นเซอร์เยอะ
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นเดิมสุดๆเลยอะแบบกล่องเดิมๆเลยเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์อะไรสักตัวเนี่ยไม่ครบเนี่ยมันจะจ่ายน้ำมันแบบหนามากฮะ
ก็คือเหมือน safe mode กันพังไว้ก่อน
ใช่หนามากจนแบบ คนที่เขาไม่รู้เนี่ยไม่มีอะไร warning เตือนนะว่ามันเป็นอะไรก็ตาม
ครับ
เขาก็จะคิดว่ามันก็ปกติมันก็กินอะไรของมันอย่างนั้นแหละ
ปกติ อ๋อ อ๋อ
อะไรเงี้ยเขาก็ใช้ไป
ถ้างั้นตอนนี้นะเจ้าสำนักใจกล้ายืนยันว่า
อ่า ฮะ
ถ้าทำ
ครับ
สมมติ มาทำกับใจกล้ามาทำกับพี่เล็ก
ครับผมครับ
มันไม่ได้กินน้ำมันขนาดนั้น
อย่างเครื่องเดิมตอนนี้ FD3S
ครับ
หัวฉีดเดิมเทอร์โบเดิมทำได้ถึง400กว่าม้า
400กว่าม้า
ใช่ครับ450ฮะ
หัวฉีดเดิมด้วยเทอร์โบเดิมก็คือเป็นการ
ใช่หัวฉีดใช่
mapping อย่างเดียว
ใช่ใช่
เราเรื่องความร้อนเราแก้ปัญหายังไงครับ
ความร้อนตอนนี้แก้ปัญหาที่หม้อน้ำกับระบบพัดลมนะฮะแต่ถ้าจะเป็นการวางตำแหน่งของ V-mount ก็ถือว่าดี
V-mount ก็คือการวาง
ฮะ หม้อน้ำกับอินเตอร์
หม้อน้ำกับอินเตอร์ในแบบ
อ้าปากรับลม ฮะ
นะครับ
ก็คือจะไม่มีอะไรมากั้นลมระหว่างกัน นะฮะมันก็จะ เอาง่ายๆช่วงลมปะทะเนี่ยตอนวิ่งเนี่ยจะดีมาก
ก็เรียกได้ว่าต้องเชี่ยวชาญ
ใช่
แล้วก็รู้ character
ใช่
ของตัวรถจริงๆ
ฮะ
อย่างสมมุติว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามากับไจก้าจูนิ่งอย่างสมมติผม
ครับ ครับ
ยังไม่มีรถเลยผมมาให้หา
ครับ
iX7
ครับ
ครับพี่เล็กครับผม
ครับ
อยากเล่น iX7 นี้
ฮะ
ได้เหมือนกัน
ได้ครับก็จะแนะนำส่วนมากผมก็จะแนะนำคนที่เบื่อแล้วอะไรเงี้ยรถที่ทำจบแล้วให้ซื้อแบบนี้มันก็จะประหยัดเงินไปประมาณแสนสองแสน อะไรเงี้ยฮะหรือว่าถ้าจะมาเริ่มใหม่มันก็เหมือนก็เริ่มระบบใหม่มันก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะ ฮะ
เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับสมมุติว่ามีรถมาหนึ่งคัน
ค่อนข้างเยอะ ครับ
อยากจะมาแก้ระบบความร้อน
ครับ
อย่างทำวีมงวีเมาส์มีงบประมาณแพงไหมครับ
ครับ งบประมาณ V-mount ทำอยู่ที่ประมาณ 35,000ครับ
โอ้ก็ไม่แพงนะ
แล้วก็ ของผมมันจะมีพิเศษอย่างหนึ่งคือผมใส่ oil cooler ซิ่งเพิ่มอีกสองข้างจริงๆของเดิมมันก็เป็นสองข้างอยู่แล้ว
อืมครับ
แต่ด้วยของเดิมมันจะมี ระบบที่ มันทำให้มันยังไม่เย็นพอสมควร ฮะผมก็เลยต้องใส่ของซิ่งไปแล้วใส่พัดลมเพิ่มอีก
ใส่พัดลมไปที่ออยอีก
ใช่ฮะ
อย่างคันนี้
ครับผม
สเปคเป็นยังไงบ้างคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นเมื่องาน Connection ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ว่าเป็นตัวรถโชว์ของทาง
อ่า
Nexzter
ใช่ครับ
นะครับคันนี้ทำอะไรบ้างครับพี่เล็ก
คันนี้ part ภายนอกเป็น TCP Magic นะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์เป็น3โรเตอร์
3 โล
ใช่ เครื่องยนต์เป็น3โรเตอร์
พูดอย่างนี้ก็ดีแล้วครับถามเลย
ฮะ ครับผม
เครื่องยนต์ standard ติดรถเป็น
เป็นรหัส 13B
13BT
REW
นะครับอันนี้จะ
แล้วก็ เป็น2โรเตอร์
2โรเตอร์ผมอยากรู้2 โรเตอร์เนี่ยกับ 3โลมันต่างกันยังไง
อ่า ครับ 3โรเตอร์เป็นเครื่องรหัส 20B ซึ่งเป็นเครื่องบล็อกของ Mazda Cosmo
ถ้าอย่างนี้หมายถึงว่าตัว2โรเตอร์ที่ติดมากับรถเป็น 1,300 ซีซีถูกไหม
ฮะ ใช่ 1,300 ซีซี
แต่ถ้าเกิดเป็น3โล
3โลเป็น 20B เป็น 2,000 ซีซี
รหัสเป็น 20B ก็คือ 2,000 ซีซีแต่
ใช่ ครับ
ยังต้องคูณไปอีก
คือ
ต้องคูณ3ถูกไหมถึงจะได้ซีซีจริง
จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้วิศวกรเขาเอาอะไรมาคำนวณเหมือนกันนะเขาคำนวณตามแรงม้า
ครับครับ
ทางขนส่งเมืองไทยนะฮะเขาคำนวณตามแรงม้าแต่ว่าจริงๆแล้ว
อ๋อ
ซีซีที่แท้จริงคือ654ต่อ1โรเตอร์
ต่อ1โล
ถ้าเป็น2โรเตอร์654คูณ2ก็จะเทียบเท่าเป็น1,300
1,300แต่ว่าในการหมุน1รอบของลูกสูบ
ครับฮะ
โรตารี่
ครับ
มันจุดระเบิด3ทีไงครับฉะนั้น
ใช่ใช่ครับ
ตอน1สูบ
ใช่ครับ
มันมี
ใช่ครับ
3 ก็ต้องคูณเข้าไปอีก
ใช่ ใช่เขา
ฉะนั้นบางคนจะบอกเอ๊ะรถ iX7 จริงๆแล้ว 1,300 ซีซีไม่ใช่เนาะเพราะว่า
อ่าเขา
มันจุดระเบิด3ครั้งใน1 รอบ
คำนวณตามแรงม้าด้วยฮะเพราะว่าอย่าง 13B อะมันตัวสุดท้ายมันสิ้นสุดที่280ม้า อืม
ครับ
เขาก็ อิงตาม แรงม้า
ถ้าอย่างนี้ก็จะตอบได้ว่า3โรเตอร์
ครับ
พื้นฐานมาก็คือความจุเยอะกว่า
เยอะกว่า
ฉะนั้นแรงม้าแรงบิดก็จะสร้างออกมาได้เยอะกว่า
เยอะ
13B
ใช่ครับอ่า
อ่ะ3โรเตอร์โทโบครับ
คันนี้ใช้เป็น Precision Gen 1นะฮะจัง ค่อนข้างจะลูกใหญ่มากแล้วทีนี้ boost ผมน้อย boost อยู่ที่แค่ 0.9
ครับ
ก็อยู่ที่650ม้า
ครับ
ใช่แต่ก็อีกคันหนึ่งที่ทำอยู่ก็3โรเตอร์เหมือนกัน part ตัวเดียวกันคนละสีก็ เทอร์โบ T8838 GK boost bar 3อยู่ที่916ม้าครับ
916 ม้าเกือบพันม้าแล้วครับอย่างนี้ต้องถามว่า
ใช่ เกือบพันม้า ฮะ
หลักๆแล้วสำหรับรถ body นี้
ครับ
FD
ครับ
3S
ครับ
พี่เล็กแนะนำที่แรงม้าเท่าไหร่
คือ
ขับใช้งานขับเที่ยวเล่นมีซัดได้บ้างนิดหน่อย
ใช้งานเที่ยวเล่นก็อยู่ประมาณ 400-500 ม้ากำลังดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วทำแรงม้าเยอะๆก็ใช้บนถนนไม่หมด
ไม่
ไม่หมด อย่างที่ผมทำแรงม้าเยอะๆไม่ใช่อะไรเพราะว่า ผมต้องการรู้ประสิทธิภาพของของที่ใส่ไปทั้งหมด
ด้วยความที่พี่เล็กเป็นเจ้าสำนักใจกล้าจูนนิ่งซึ่งแน่นอนมันบอกอยู่แล้วว่าคือ
ครับ ครับผม ฮะ
RX-7
ครับ
Rotary
ครับ
รถ drift
ครับผม
ที่พี่เล็กขับอยู่ตอนนี้
ฮะ
ก็เป็นเครื่อง
เครื่องโรตารี่ครับ จะไปใช้เครื่องอื่นไม่ได้ครับ
จะใช้เครื่องอื่นไม่ได้แต่ว่า body ยังขอยืม
<laughs> ก
Cefiro มาก่อ็น
จริงๆแล้วอะมันเป็นรถ เรียนว่าง่ายๆรถเรียนรถซ้อม
ครับ
แล้วก็เราต้องการทำอะไรทุกอย่าง ให้สมบูรณ์ก่อนที่จะมาใส่ในรถจริงรถ RX-7 รถจริง
ครับ
ก็คือทดลองเครื่องทดลองอะไรก็แล้วแต่ที่ มันเหมาะกับมันน่ะ แล้วสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็มาลงรถจริงเราจะไม่เอารถที่มันแพงๆไปลงทุนอะไรอย่างนั้นก่อน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมต้องการให้คนรู้ว่าโรตารี่มันวิ่งได้จริงในสนาม
เสียงหวานเจี๊ยบเลยครับ
ฮะ
จากที่ได้ยินมาเพราะว่าพี่เล็กก็ไปขับเป็นแท็กซี่
ครับ
drift ด้วย
ใช่ใช่
ในงาน Connection แล้วใช้รถคันที่ผมพูดถึงนี่แหละครับก็คือ
ใช่ครับ ฮะ
Body Cefiro
ใช่ครับ
แต่เครื่องยนต์เป็นโรตารี่ตัวนั้นเป็น2โลหรือว่า3 โล 2 โล
โรตารี่ครับ 2 โลครับ อยู่ที่ประมาณ500ม้า
500แรงม้า
ใช่แต่ก็ยังใช้ไม่หมดนะเพราะว่าผมจูนไว้บาร์6ผมก็ใช้บาร์2มันก็ทนทนเหนียวเหนียวใช้ไปคันนั้นผมใช้มา2ปีแล้วก็วิ่งไปเท่าไหร่สนามก็ยังปลอดภัยแข็งแรงอยู่
ก็เรียกว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับใครที่หลงรักในเสียงของโรตารี่
ใช่ครับ ฮะครับ
นะครับแล้วก็อยากจะ เล่น drift หรือว่าใช้งานจริงตอนนี้
ใช่ครับ
พี่เล็กทำให้ดูแล้วครับว่าโรตารี่
ฮะ
drift
ใช่
ทนได้
ทนได้แล้วก็สามารถสู้ กับรถลูกสูบได้
กับรถสูบตั้งได้นะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเริ่มต้นกับโรตารี่อยากจะเริ่มต้นกับ
อ่า สูบตั้งได้ ครับผม
body FD3S
ฮะ
RX-7
ครับ
หรือแม้กระทั่งสนใจอยากจะเอาโรตารี่ไปหย่อนใน body อื่นๆ
เออใช่ครับ
ติดต่อพี่เล็กได้
ได้ครับ
ติดต่อพี่เล็กได้ทางไหนบ้างครับมีหน้าเพจเว็บ็ไซต์
ก ทางเพจใจกล้าจูนนิ่งนะครับทาง Facebook นะฮะ
ใจกล้าจูนนิ่งเลยนะครับนี่ตาม
ครับแล้วก็
ชื่อเลยนะครับ
ทาง Facebook ก็ได้ครับส่วนตัวก็พิภพวัชระภานุกรชื่อจริงนะฮะแล้วก็ เบอร์โทรก็0869585858ครับ
นี่ครับ
ฮะ ครับ
5858ก็คงจะรู้จักกับทาง พี่เล็กใจกล้าจูนิ่งพอสมควรส่วนใครที่ติดตามผลงานอยู่ก็ไปติดตามได้ที่แฟนเพจใครที่มีข้อสงสัย
ครับ ครับ
อยากจะปรึกษา
ครับ
อยากจะได้อะไร อยากจะวางเครื่อง
ใช่ ครับผม
หรือแม้กระทั่งอยากจะเรียน drift
ได้ครับ
ก็ติดต่อพี่เล็กได้ทั้งหมด
ได้ครับครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากๆนะครับที่เข้ามาพูดคุยกับเรา
ครับผม ครับผม
ส่งท้ายกันในช่วงนี้ครับ ก็จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของงาน Connection ที่มีรถคันนี้จาก JICA Tuning รวมไปถึงรถ drift ที่พี่เล็กขับ
ใช่ครับ
นะครับที่เราพูดถึงการ body Cefiro กับเครื่องยนต์โรตารี่เรามีภาพบรรยากาศแล้วก็ความมันในงานมาให้ได้ชมกันครับ
ฮะ ครับ ครับ
Idemitsu Super Gymkhana สงขลาไทยแลนด์ 2020 งานนี้จะใช้พื้นที่ถนนบริเวณวงเวียนสวนสองทะเลจังหวัดสงขลา เป็นสังเวียนแข่งขันกัน 2 วัน คือวันที่ 14-15 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่ม ในวันศุกร์ที่ 14 จากช่วงเที่ยงถึงเย็นจะแข่งขันกันประมาณคันละ 2-3 stage และจะเริ่ม stage พิเศษตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ซึ่งจะมีแสงสีเสียงเพิ่มเติมจากลีลาการแข่งจากนักแข่งมากประสบการณ์ ทั้งจากประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและสิงคโปร์ ส่วนในวันเสาร์ที่ 15 ก็จะยังคงมีการแข่งขันกันตั้งแต่ 11 โมงถึงช่วงเย็น และตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเย็นจนถึงประมาณ 2 ทุ่ม จะเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของทุกรุ่น เพื่อชิงถ้วยรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และจะมีช่วงแจกของที่ระลึกให้กับผู้เข้าชมงาน และจะมีช่วงพิเศษให้ผู้เข้าร่วมงานได้นั่งในรถแข่งตลอดทั้ง 2 วัน งานนี้ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทางจังหวัดสงขลา โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายอัมพลพงษ์สุวรรณ รับเป็นประธานจัดการแข่งขัน และจากหลาย ๆ ฝ่ายในจังหวัดสงขลา เชื่อได้ว่างานนี้จะสามารถพัฒนาการแข่งขันรถยนต์ในรูปแบบจิมคาน่า ให้ได้พบกับประสบการณ์ที่แตกต่างจากการแข่งขันปกติทั่วไป
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับงานยิ่งใหญ่มากครับแล้วสนุกมากครับ
คุณโจอี้ครับ พูดถึงการจัดการแข่งขันแล้วก็รูปแบบลายสนามแล้วก็ผลงานของตัวเองด้วยครับ
ครับ รูปแบบการแข่งขันก็ สนุกสนานมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถือไม้ต่อตามมาเลย
มาครับ ไปครับเราไปต่อครับ
บางคนนั้นไม่ใช่คนไทยครับที่มาร่วมทำการแข่งขันในรายการนี้ ตอนนี้ครับผมมาอยู่กับ สองท่านครับเป็นนักแข่งทั้งคู่ครับโอ้โหเดี๋ยวพยายามคุยก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวคนไทยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นคุณมาเลยครับ
คนมาเลยคนมาเลยพูดไทยขนาดนี้สุดยอดเลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อแจ็คสันครับ
แจ็คสันซูเปอร์แจ็ค
ครับ
What's your name?
Wawalo.
วาวาโลอ๋อวาวาโล อ๋อซูเปอร์แจ็คขับ BRZ
Subaru BRZ
วาวา
Toyota GT86.
GTA 6ทำไมซูเปอร์แจ็คชอบ Gymkhana
Gymkhana นี่ผมเริ่มต้นจะ ใช้รถบ้านๆแล้วไปเห็นโอ้ยมีงานแล้ว ที่ มาเลที่สองขานี่ก็มีงานใช่ไหมแล้วผมก็เอ๊ะใช้รถบ้านวิ่งได้เหรองานแข่งรถ ใน Gymkhana เนี่ยบางทีเราโดนัทอะไรเพราะว่า Gymkhana บางสนามมีโดนัทใหญ่เล็กอะไรแบบนี้เราก็จับความ drift ได้
โอ้
คือ feel drift ก็มี drag ก็มี
All in one.
all in one
โอเค
ครับ
For you, Mr. Wawa, why you choose Gymkhana?
Because Gymkhana actually is the basic to learn how to drive. And this 86 is actually is very good handling car.
Oh, very good.
Yes, and Gymkhana actually, you learn how to drive, and they mix up with drift, U-turn, and high speed as well. So after Gymkhana, then when I go to circuit or if I want to try drift also, at least I have a basic. So that's why I choose Gymkhana.
นี่ครับเขาก็บอกว่าเขาคิดว่าการขับขี่ในรูปแบบ Gymkhana ครับเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ซึ่งจะสามารถไปขับ circuit ก็ได้ แล้วมันมีโดนัทมียูเทิร์นเขาจะไปทาง drift ก็ไปได้ ฉะนั้นแล้วเขาถึงชอบ Gymkhana หลังจากที่พูดคุยกับนักแข่งเสร็จแล้วนี่ครับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการได้รับความสนใจจากพี่น้องชาวสงขลากันอย่างมากมาย มาขอถ่ายรูปกับนักแข่งเรียกได้ว่าพี่น้องชาวสงขลาให้ความสนใจกับการแข่งขัน Idemitsu Super Gymkhana ในครั้งนี้มากๆครับ วันนี้เรามาชมภาพไฮไลท์ของการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ของรุ่น Super Gymkhana กันครับ ซึ่งกติกาในรุ่นของ Super Gymkhana ครับจะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆครับตรงที่จะต้องมีจุดบังคับให้ต้อง drift ครับ กำหนดไว้ทั้งหมด 3 จุดด้วยกันครับว่ารถมาถึงจุดนี้ต้องมี action ของการ drift ครับฉะนั้นแล้วถ้าใครทำไม่ได้ก็จะต้องโดนบวกเวลาเพิ่มไปอีกครับนอกเหนือจากบวกเวลาจากการชน pylon ครับ นี่ฮะโอ้ยแล้วก็แม่มีให้ลุ้นให้หวาดเสียวกันตลอดครับ และสุดท้ายก็ได้ผู้ชนะครับ โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าจบลงมาแล้วอย่างสุดมันสวยงามและยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับกับการแข่งขัน Idemitsu Super Gymkhana สงขลาไทยแลนด์ 2020 ครับ ต้องบอกว่าความมันแบบนี้ในรูปแบบ gymkhana นั้นห่างหายไปนานในวันนี้นั้น Idemitsu นั้นพากลับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมความมันในการแข่งขันรูปแบบ gymkhana กันแล้ววันนี้ผมโอ๊ตกุลชาติ รุวัฒนาขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการ Motorsport Thailand รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกทุกวงการมอเตอร์สปอร์ตของเมืองไทยวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ